ท่านสาธุชนทั้งหลาย การปฏิบัติธรรม มีหลายรูปแบบ แต่ว่าความมุ่งหมายก็คง รวมอยู่ที่ว่า ทำให้เราเป็นผู้มีสติ มีความสำนึก ในเรื่องที่เป็นไปในทางที่ถูกต้อง โดยเฉพาะก็คือ ความรู้สึกนึกคิดที่เป็นตัวอารมณ์ ที่จะมาเสริมสร้าง ความคิดของเราให้เป็นไปในเหตุในผล เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต วันนี้จะพูดถึง เรื่องของสังขาร คำว่าสังขารตามความเข้าใจโดยทั่วไป มักจะพูดถึงว่า ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ถ้ามีใคร ใช้คำว่าเป็นสังขารเป็นธรรมดาของสังขารร่างกาย ก็ทำให้มองเห็นภาพว่าปรารภถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอน แต่ว่าความหมาย ของคำว่าสังขารนี่ มีความหมายอยู่สองอย่าง คือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นแล้ว จะเป็นสิ่งที่มีชีวิต ก็ตามไม่มีชีวิตก็ตาม มีวิญญาณหรือหาวิญญาณมิได้ก็ตาม ทั้งหมด ที่สำเร็จเป็นรูปร่างขึ้นมา เช่นอย่างว่า เป็นตัวตนบุคคลเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ ร่างกายนั้นเป็นตัวสังขารคือถูกปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว บ้านเรือนที่เราอยู่อาศัย ก็ถูกช่างผู้เข้าใจ ทำการก่อสร้าง เป็นบ้านเรือนที่เราอยู่อาศัยได้ก็เป็นตัวสังขาร ต้นไม้ต่างๆพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆก็เป็นสิ่งที่ถูกปรุงขึ้นมาคือมีส่วนผสมหลายๆอย่าง จากพืชนั้นๆก็แปลว่าเป็นสังขาร ตลอดจนกระทั่งภูเขา สิ่งที่ปราศจากวิญญาณทั้งหลาย รวมเรียกว่าสังขารทั้งสิ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีเหตุของมันเกิดขึ้น มันจึงเป็นเช่นนั้นเช่นนั้น นี่ก็เรียกว่าสังขาร แต่ว่าสังขารในขันธ์ห้า ที่ต่อจากรูปเวทนาสัญญานี้ หมายถึงผู้ปรุง ก็ได้แก่ความรู้สึกนึกคิดที่ต่อเนื่องนั่นเอง คือความคิดเราคนเรานี่เวลามีความคิดขึ้นแล้ว มักจะเป็นความคิดที่ต่อเนื่อง เช่นอย่างถ้าเราคิดถึงญาติถึงมิตร ก็มักจะมีความคิดว่าคนคนนี้ดี ก็มีความเกิดความรักความชอบ หรือความกรุณาปราณีในคนนั้นเพิ่มขึ้นไปอีก พอคิดต่อไปอยากจะพบอยากจะไปหาหรืออยากจะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ปรุงแต่งไป อย่างนี้ก็เป็นกุศลเจตนาคือคิดดี มีเมตตา แต่ถ้าเราไปคิดถึงคนที่เราไม่รักไม่ชอบ คนที่เคย ทะเลาะวิวาทกันมาหรือมีความขัดแย้งกันมาก่อน เมื่อนึกถึงแล้วก็เกิดความขุ่นแค้น อยากจะทุบอยากจะตีหรืออยากจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้เขาเดือดร้อน สมกับความแค้นอย่างนี้เป็นต้น ความรู้สึกนึกคิดนั้นนี้ รวมเรียกว่าเป็นสังขาร คือปรุงจิตใจของเรานี้ให้เป็นไป ในรูปเรื่องต่างๆทำให้เกิดดีเกิดชั่ว เกิดอารมณ์เศร้าหมองและ อารมณ์ที่ผ่องใส เหล่านี้เป็นต้น การที่เรารู้ คือเรากำหนดตัวสังขาร ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นด้วยอะไรและมันจะดับไปอย่างไร พิจารณาจนกระทั่งว่ารู้ว่าสิ่งนี้มันอารมณ์มันนี้มันมาปรุงแต่งใจเรา พอความรู้สึกที่เข้าไป รู้ หรือ ไปคุม จนกระทั่ง ระงับตัวสังขารคือความคิดอันนั้น มีสติยับยั้งตั้งอยู่ในความเป็นผู้เข้าใจหรือเป็นผู้มีสติ ลักษณะอย่างนี้ก็เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน โดยกำหนดเอาเรื่องของขันธ์ห้าคือสังขาร เป็นข้อพิจารณา ให้ท่านผู้ฟังได้รับความปรารถนาดี มีความเจริญผาสุกจงทั่วกันทุกท่านเทอญ